ไปเดินไป อ่าบรรยากาศนะครับที่กังหันลมเขายายเที่ยง มีงานวิ่งพอดีคนเยอะมากเลย มาชมครับ บรรยากาศ หนาวเย็นเจี๊ยบ
เดี๋ยวเราจะจับรางวัลจาก
จีน่า ตา เป็นไง หนาวไหม
นะครับ
เย็นไหมลมแรงมากเลยครับ
เช้าโรงแรมเซ็นเตอร์
ข้างบนเขายายเที่ยง คนเยอะมากเลยครับ หันหน้ามารับลมแล้ว โอ้โห เย็นเจี๊ยบ โอ้โห บรรยากาศสวยมาก ปากสั่น ปากสั่นทะลุแมสเลยครับ
ท้ายนะครับห้องพัก
<laughs> จับ เออ ถ่ายเกิดกด
ต่อไปเลยนะครับรางวัลสองรางวัลครบแล้วนะครับหกรางวัลนะครับอันนี้ดีมากสำหรับนักกีฬานะครับหกรางวัลหกใบครับพี่กุ้ง
เปลืองเลย
หกใบนะครับตรวจ วี โอ ทู Max นี่เหมาะสำหรับนักกีฬามากเลยนะครับ สองพันบาทนะครับเลขนี้ครับหนึ่งรางวัล
หนาว สั่นเลยครับ
อันนี้คนจะจากซุนโตส่งเข้าประกวดนะครับเป้สะพายสองรางวัลครับขอสองเบอร์ครับพี่กุ้ง
<laughs> ดูเขาใส่ชุด สวยป่ะ ตอนนี้เราอยู่เขายายเที่ยงครับกำลังออกไปมุ่งหน้าสู่เขาใหญ่